สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปพลังงานตัวเลข งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นะคะ ขอบคุณที่น่ารักที่ถามถึงนะว่าแม่หมอจะลงคลิปสรุปพลังงานตัวเลขในกระดาษนี้หรือเปล่านะ ขออภัยนะคะเนื่องจากงานเยอะเนาะก็ลงคลิปให้ช้าหน่อยหนึ่งนะคะนะสำหรับคลิปนี้ก็ใช้เพื่อเป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆเนาะ สนับสนุนการซื้อจากรัฐบาลเท่านั้นนะคะเพื่อนๆนะ ต้องบอกว่าเลขบนนะคะวันนี้แม่หมอจะชอบอยู่ทั้งหมด 4 ตัวเช่นเคย ที่มันสามารถจะมาเป็นพลังงานบนได้ก็คือ หมายเลข 2 หมายเลข 9 หมายเลข 5 และหมายเลข 6 นะคะ ส่วนข้างล่างแม่หมอเน้น 7 นะคะเพื่อนเนาะ ตัวล่างงวดนี้จะเน้นอยู่ เลข 7 เลข 3 เลข 4 และเลข 1 นะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับนะการจับพลังงานเลขของแม่หมอนะคะนะแม่หมอลงสตอรี่ไป 2 ครั้งนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้มีโอกาสได้ไปขอเลข ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เพราะว่าสถานที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านแม่หมอเท่าไหร่ก็มีโอกาสไปขอ ถ้ามีโอกาสไปขอก็จะขอให้เพื่อนๆเรื่อยๆนะคะเผื่อท่านจะเมตตาสงสารให้โชคเรานะ เพราะงวดแรกให้ตรงนะคะเนาะแต่ว่างวด2ก็ได้2ตัวเท่านั้นมันผิดพลาดไม่ได้3ตัวนะ แต่ว่างวดที่3ผิด1แต้มใช่ไหมคะเพื่อนๆนะ1881เนาะแต่ว่ามันออก1771เนาะแล้วก็งวดนี้เป็นงวดที่4นะคะที่แม่หมอขอได้เดี๋ยว สำหรับพลังงาน3ตัวนะ3ตัวนะคะเลข3ตัวเดี๋ยวแม่หมอเขียนให้ก่อนนะคะเพื่อนเนาะ เลข3ตัวนะคะเพื่อนๆเนาะ ต้องบอกว่าโดดเด่นที่แม่หมอหาได้จริงๆก็คือ275ลายมือจะไม่สวยนะเพื่อนเนาะ275นะคะเพื่อนๆนะแต่ว่าสังเกตให้ดี5เนี่ยมันเป็น9ได้นะคะเพื่อนๆนะ5เป็น9ได้ด้วยนะ275หรือว่า279บางท่านบอก274ค่ะแม่หมอเป็นเลขดังของเขานะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วอีกชุดหนึ่งที่แม่หมอหาได้ก็คือ4 7 6นะคะเพื่อนๆแต่6ก็ต้องเป็น9ได้อีก นะคะเพื่อนๆนะ ต้องบอกว่า เลข2ชุดนี้แม่หมอจะลงสตอรี่ไปนะคะที่หาได้นะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ 712 หรือว่า271นะ แล้วแต่คนชอบนะเพื่อนๆนะ712 721นะคะเพื่อนๆส่วนเลขที่แม่หมอนะคะไปขอมานะ943เป็นเลขน้องไข่นะคะเพื่อนแล้วก็041เลข ท้าวเวสสุวรรณนะคะเพื่อนๆนะ เมื่อวานแม่หมอไปขอมานะคะ นะ ท่านเวสสุวรรณนะหรือท้าวเวสสุวรรณของเรานะคะ นะ ให้แม่หมอเลขนี้ นะคะเพื่อนๆ ท่านท้าวเวสสุวรรณให้041นะคะ สำหรับพลังงานเลข2ตัวงวดนี้นะคะ ที่แม่หมอจะจับให้นะต้องบอกว่า2772นี่มันดังมากๆแต่ว่า ถึงดังยังไงล็อกยังไงควรซื้อไว้เพื่อนๆมันมีโอกาสที่จะออกได้มากที่สุดนะคะก็คือ7227นี่แหละใครตามช่องแม่หมออยู่กลับด้วยนะคะ เพราะว่าเลขมันชนกันเพื่อนๆ7227นะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าซื้อไว้ได้จะมีโอกาสที่จะนะ โชคดีเฮงๆปังๆนะคะแม่หมอคิดว่านะ7227แล้วก็ตามด้วย เลขของคู่ต่อไปก็จะเป็นช่องของ2332นะคะยังจับได้อยู่เพื่อนๆ7227อยู่ช่องแรกนะคะเพื่อนๆ นะแม่หมอจะจับให้นะคะ23 32กลับด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็มาช่องของ24 2442นะคะเพื่อนๆเนาะ2442น่าจะชนกับเลขดังทั้ง2772นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ช่องนี้นะคะ2112นะ แม่หมอจะจับเลขที่มันสัมผัสกันนะคะเพื่อนๆนะ2112รวมถึง7เนี่ยงวดนี้แม่หมอว่า7มันมาล่างนะเพื่อนๆ72 79 75เดี๋ยวท้ายๆคลิปแม่หมอจะวงให้นะคะว่าตัวไหนที่โดดเด่นนะคะเพื่อนเนาะ แล้วก็76 67นะคะรวมถึง7447นะมันเป็นได้หมดเพื่อนๆ7447ซึ่ง ต้องบอกนะคะมันสามารถมาได้หมด รวมถึง2992สังเกตให้ดีถ้าจำได้นะคะเดือนกรกฎามันชอบออกนะคะ2992เนี่ย นะ ที่ผ่านมามันออกไปแล้วแต่ว่ามันอาจจะออกสิ้นเดือนแต่แม่หมอจับไว้ให้นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ตามด้วย2552 2552เพื่อนๆใครตามช่องแม่หมออยู่ต้องกลับด้วยนะคะนี่2552อยู่ช่องนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็2662 รวมถึง 73 37 26 อยู่ช่องนี้นะคะเพื่อนนะ 73 37แล้วก็ 34 43 คู่นี้ค่อนข้างโดดเด่นนะคะเพื่อนนะ 43 34 แล้วก็ 93 39 เนาะ 93 39 ก็จะอยู่คู่นี้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ รวมถึง 41 41 ก็ตรงกับท้าวเวสสุวรรณที่แม่หมอไปขอมานะ เลขทันท้าวเวสสุวรรณนะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเป็นตัวกันงวดนี้แม่หมอไม่มี 8 เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตัวกันนะคะเพื่อนๆเนาะ บนและล่างแม่หมอไม่มี 8 ดังนั้นยกให้เป็นตัวกัน 8228 ต้องมาเพื่อนๆ แล้วก็ 8338 นะคะเพื่อนๆเนาะ รวมถึง 8778 0 หาไม่ได้ไม่ชอบ แต่ 0 มาบ่อยเหลือเกิน ก็ไปตัดที่ 01 04 และ 07 ก็จะไปชนเลขทันท้าวเวสสุวรรณนะคะเพื่อนเนาะ 01 04 07 นะคะเพื่อนๆนะสำหรับงวดนี้ โอ้โหเลขมากมายหลายตัวค่ะแม่หมอลงทุนไม่ไหวเลยนะคะงบน้อยนะถ้างบน้อยแม่หมอต้องบอกว่านะให้เน้นไปที่ 7227 ต้องมี ถ้ามีจะอุ่นใจเพื่อนๆเพราะแม่หมอกลัวมันออกมากๆนะคะเพื่อนเนาะแล้วก็ 75 จะลงเป็น 74 ได้ ก็ นะ 74 75 76 แม่หมอต้องบอกนะคะ 7 นี่ค่อนข้างที่จะเด่นมากๆและจะเป็นตัวล่างนะคะเพื่อนนะเน้นเป็น ข้างล่างอะนะแม่หมอชอบอยู่ข้างล่างอะแล้วก็ 73 นะคะเพื่อนเนาะ แต่ถ้าข้างบนชอบ 25 ต้องบอก 25 25 ชอบบนนะเพราะว่าแม่หมอจะจัดช่องให้อยู่ที่ 25 29 รวมถึง 95 เนี่ย นะ 95 ที่โดดเด่นอีกชุดหนึ่งก็ได้อยู่นะ 95 นะคะจะเป็นข้างบนเดี๋ยวแม่หมอใส่ตัวเลขไว้ให้นะคะเพื่อนเนาะ 95 นะคะเด่นบนนั่น นะคะเพื่อนๆเนาะ เสร็จแล้วทีนี้ ตัวไหนที่มันยังจะมาได้อยู่ ยังจะมาได้อยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ต้องเป็น 93 95 รวมถึง 41 เลขท้าวเวสสุวรรณแรงนะคะเพื่อนๆนะมีสิทธิ์มาได้นะคะ 41 ส่วนตัวกันเนี่ยจะชอบอยู่ที่ 87 04 นะคะเพื่อนๆนะ 04 01 นะคะตัวกันของแม่หมอนะ ปากกาอาจจะจางหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมอก็จะชอบอยู่ที่ อันดับหนึ่งต้องยกให้เขานะคะเพื่อนๆนะอันดับหนึ่งของแม่หมอเนี่ย 7221แหละ ส่วนอันดับสอง ต้องบอกว่า 2552 และอันดับ3อยู่ที่ 7557 นะคะเพื่อน ส่วนคู่ที่ เน้นสุดๆ 7674 7674 7674 นะคะเป็นคู่ที่แม่หมอเน้นนะว่าจะต้อง มาได้นะคะแต่ว่าจะมาล่าง นะน่าจะไม่มาบนนะคะ74 75 76รวมถึง79และ72เนี่ยเลขที่แม่หมอบนรวมถึง73เนี่ย มันมีโอกาสมาได้ทั้งหมดอ่ะเพื่อนๆเลข7นะคะนะรวมถึง41ท่านท้าวเวสสุวรรณ วันนี้นะคะ3ตัวเนี่ยแม่หมอจะชอบอยู่275ถ้าใครชอบ275ต้องใส่279เข้าไปด้วยนะเพื่อนๆส่วนถ้าชอบ476ต้อง เล่น479คู่ขนานกันไปด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็อย่าลืมเลขของท่านท้าวเวสสุวรรณเขา041นะคะเพื่อนๆนะเล่นไว้ด้วยนะเผื่อเราจะมีโอกาสในการเสี่ยงโชคนะคะ แต่ว่า ถ้าใครที่บอกว่าแม่หมองวดนี้มันกลัวมันจะมา8228มันเป็นเลขดังนะคะถ้า8228มานะแม่หมอก็จะเพิ่มให้อีกชุดหนึ่งจะเป็นชุดนี้นะคะ3 8 2 3 2 8ประมาณนี้มันจะใส่เลข3เข้าไปข้างหน้านะเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอนะคะขอให้งวดนี้นะ ถูกทั้งหมด3ตัวบน2ตัวล่างนะคะเนาะ3ตัวบน3ตัวล่าง <laughs> ถูกให้หมดนะคะเพื่อนนะสำหรับคลิปนี้นะขอให้พลังงานเลขที่แม่หมอจัดทำขึ้นเนี่ยนะคะเข้าในหลายๆ ชุดในหลายๆตัวนะคะเพื่อนๆจะได้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะเนาะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะคลิปพลังงานตัวเลขนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีร่ำรวยกันทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ